พี่บอลโปรดิวเซอร์ครับพีพีนะครับรับบทเป็นโอเอ๋อครับดิวกลินรับบทเป็นเต้ครับพี่มีนผู้กำกับแบล็มสารจะใจเธอพาคสองครับเย่ก็เดี๋ยวมันจะมีการถ่ายทำพาคสองเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามกแบล็กสารจะใจเธอมาตั้งแต่ EP หนึ่งจนกระทั่ง EP ห้านะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามเลยแล้วก็แฟนๆชาวต่างประเทศด้วยนะครับก็วันนี้เราก็มาไหว้เปิดกล้องนะครับผมที่นาดาวนะครับก็มี มีทั้งนักแสดงพวมกับแล้วก็ทีมงานบางส่วนนะพี่โปรดิวเซอร์เลยมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของการถ่ายทําในซีรีส์ภาคสองครับภาคสองก็จะเรื่องเราก็จะต่อเนื่องจากภาคแรกแหละที่ที่สองอสองคนนี้เป็ดใจกันแล,แล้วเขาก็จะมาเรียนต่อมหาลนะัยครับที่กรุงเทพก็จะได้เห็นชีวิตสองคนนี้ในฐานะแฟนแล้วก็ในบรรยากาศไปใหม่ที่เมืองกรุงเทพคิดว่าเข้มข้น คิดว่าแบบมันจะมีรสชาติที่แปลกใหม่เพราะว่าพาร์ทแรกมันจะเป็นเรื่องเพื่อนใช่ไหมแต่พาร์ทสมันจะเป็นเรื่องแฟนมันก็นจะมันก็นจะเป็นบริบทใหม่ที่เข้มข้นมากขึ้นก็ต้องรอติดตามครับผมก็แปลรักฉันในใจเธอนะครับพาร์ทสออ,อนวันแรกวันที่11มีนาคมครับทุกคนพาราทสองทุ่มบนไลน์ทีมเท่านั้นครับขอบ,ขอบคุณครับ